สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หกกุมภาพันธ์แล้วนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับวันนี้น้องต้นข้าวนะครับมีงานร้องเพลงที่จังหวัด สมุทรสาครนะครับมีหนึ่งงานนะครับ อ่ะโอเคครับเราก็มาที่หน้าเพจน้องต้นข้าวนะครับวันนี้นะครับ อัปเดตคิวงานแสดงหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหรือว่าสามทุ่มครึ่งนะครับ งานประจำปีปิดทองหลวงพ่อ ป่าเลไล วัดใหญ่บ้านบ่อ ตำบลบ้านบ่ออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร มาเป็นกำลังใจให้หนูหน้าเวทีกันเยอะๆแล้วพบกันพ่อแม่ แฟนเพลงที่รักของหนูนะ โอเค อ่ะเดี๋ยว เอฟ ซี นะครับก็มาคอมเมนต์กันหน่อยเนาะนะครับผม เอฟ ซี ก็บอกว่าสมุทรสาครจ๋ามาดูใครคะเนี่ย ปูเสือรอแล้วจ้า นี่น้องต้นข้าวน้องต้นข้าว จะมาดูใครล่ะก็มาดูน้องต้นข้าวไง นะครับ อ่าอันนี้ เอฟ ซี เขาคอมเมนต์มาว่า หนูดังเร็วมาก ช่วงเวลาไม่ถึงปีจากเด็กกระโปโลร้องเพลงเปิดหมวกตามตลาดนัด ลานวัดจนปัจจุบันนี้ดังเทียบศิลปินระดับแถวหน้าของประเทศ วงเล็บดูจากตารางงานข้ามปีกันเลยทีเดียว มีแฟนคลับทั่วประเทศ จนถึงที่อาศัยอยู่ต่างประเทศติดตามดูแพลตฟอร์มต่างๆก็ขอ ให้รักษาเนื้อรักษาตัวค่อยๆคิดค่อยๆทำ โอเค ปู่รอชมว่าคืนนี้เจ้าต้นข้าวเด็กน้อยแก้มป่อง จะเรียกจังหวัดผิดอีกหรือเปล่านะ เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าข้าวอยู่แล้ว เอฟ ซี จากจังหวัดปราจีนบุรี รักและเอ็นดู น้องจังภาพนี้ อ่า สมุทรสงครามจ้าคืนนี้ได้ยินแน่ ไม่น่าจะเล่นแล้วมั้งเพราะน้องน่าจะจำได้หมดแล้วแหละสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการนะครับ เอ่อรอชม แล้วก็ เมื่อวานออกรายการอ่า น่ารักมากสวยมาก อ่าไม่เอาหล่อนะ เอาเท่ดีกว่าชอบ ชอบแบบ สวย สวยเหลือล้นแบบสาวสวย แบบไม่ไอซ์น่ารักที่สุด อ่าเดี๋ยวรอดูไลฟ์อยู่กรุงเทพนะลูกสาวอืม ก็น้องต้นข้าวก็บอกแล้วว่าน้องต้นข้าวก็เป็นผู้หญิงนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่า นะครับน้องต้นข้าว อ่าชอบแบบสไตล์เท่ๆนะครับ น้องก็ยังเป็นเด็กผู้หญิงนะครับผม อยากฟังลูกสาวร้องเพลงอาทิตย์ละวันนี่นะครับ รอชมไลฟ์สดจ้า เอฟ ซี กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ <coughs> รอติดตามไลฟ์สดครับ เอฟ ซี เชียงใหม่ ร้องเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือให้ฟังหน่อย จะคอยเป็นกำลังใจให้ทางไลฟ์สด และในทุกๆช่องทางนะครับ ต้นข้าวยืนหนึ่งทุกเวทีที่พ่อพ่อแม่ รักมากที่สุดจ้า หายไปหนึ่งวันคิดถึงมาก เลยลูกสาวรอชมไลฟ์นะครับคนเก่ง รอชมคืนนี้เมื่อวานไปอัดรายการอาต่อย ทั้งย่าทั้งหลานน่ารักทั้งคู่เลยครับ เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวและทีมงานทุกท่านค่ะ เอฟ ซี จังหวัดเพชรบูรณ์ รอวันนี้ เอฟ ซี จังหวัดสมุทรสาครนะครับผม อ่า อ่าแต่งตัวไปโรงเรียน อ่าอ๋อโอเค เอฟ ซี จากจังหวัดสงขลารอรับชมทางไลฟ์สดนะ ขอให้เดินทางปลอดภัยในทุกๆเส้นทางนะครับเป็นกำลังใจเสมอตลอดไป เอฟ ซี บ้านนอก จังหวัดแพร่ครับ สมุทรสาครยินดีต้อนรับค่ะ รอชมจ้าลูกคิดถึงใจจะขาดแล้วนะนะครับ ขอให้หลานต้นข้าวและทีมงานเดินทางปลอดภัย และเป็นแรงใจให้ผู้คนทั้งหลายตลอดไปนานๆ ก่อนไปแสดงที่ภูเก็ต อยากให้น้องร้องเพลง เพลงรักเพลงคิดถึง น้องน่าจะร้องได้ไพเราะถูกใจคนภูเก็ตมากนะครับ รอชมไลฟ์สดทางบ้านค่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี จากจังหวัดปราจีนบุรี นี่ อ่ะนะครับก็เมื่อวานเนาะนะครับน้องต้นข้าวก็ได้ไปออกรายการทางช่องสามนะครับ อ่า Today ใช่ไหมรายการ Today ใช่ไหมครับ Today Talk เหรอครับใช่ไหม อ่า โอเคนะครับ ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับเมื่อวานที่ไปอ่านรายการเนาะ ก็มีช่อง YouTube หลายช่องก็ไปอยู่นะครับมีพึ่งน้อยไปด้วยนะครับ พึ่งน้อยลงคลิปคนก็ดูเยอะเลยนะครับ อืม อ่ะนะครับแล้วก็วันนี้นะครับแน่นอนครับก็จะ มีนะครับช่อง YouTube หลายๆช่องก็มาไลฟ์สดกันเพราะว่าอยู่ที่ สมุทรสาครนะครับทุกท่าน อืม วัดใหญ่บ้านบ่อนะครับวัดใหญ่บ้านบ่อนะครับ ใครอยู่ใกล้นะครับ อย่าลืมคืนนี้ไปดูน้องต้นข้าวด้วยนะครับ ก็ส่วนแมกกาบี้เองนั้นนะครับเดี๋ยวจะตามไปทีหลังนะครับขอ เคลียร์งานที่บ้านก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวนะ อีกสองวันใช่ไหมทุกคนอีกสองวันนะคือวันนี้วันที่หกแล้ว เจ็ดวันที่แปดวันที่แปดเลือกตั้งใช่ไหม อ่ะวันที่แปดผมจะไปสิทธิ์จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่วัดนะครับ ซึ่งบ้านผมเนี่ยก็คือ เขตเลือกตั้งอ่ะเขาก็จะให้ไปเลือกที่วัด นะครับผมก็ไปเลือกนะครับ รักใครเชียร์ใครชอบใครก็ไป ทิ้งคะแนนนะทุกคนนะ นะครับ ก็ไปใช้สิทธิ์เนาะทุกคนเนาะคือ อย่าให้บัตรเสียก็เพียงพอแล้วครับอย่าให้บัตรเสีย อืมถ้าบัตรดีก็โอเคนะครับ ที่ผมดูเอ่อโปสเตอร์นะครับวัดใหญ่บ้านบ่อนะครับวัดใหญ่บ้านบ่อ นี่ครับวัดใหญ่บ้านบ่อนะครับ รู้สึกว่าจะมีงานวันที่สามสิบ สามสิบมกรา จนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์ นะครับจนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์เลยนะครับ เมื่อวานเหรอครับเมื่อวานวัน วันที่ห้าใช่ไหม นะครับ วันที่ห้าเมื่อวานโชครถแห่นะครับมานะ วันนี้ก็คือต้นข้าวนะครับสอนสุพรรณ นะครับสอนสุพรรณนะครับ พรุ่งนี้วง เอส บี เหรอครับ เอส บี Band แล้วก็ปิดท้ายด้วยบาวี นี่คืองาน ของวัดใหญ่บ้านบ่อนะครับรู้สึกจะมีวันมีกี่วันเนี่ย สามหก สิบวันเหรอสามหกเก้าโอเคสิบวันเนาะ นะครับ น่าจะเป็นงานใหญ่อะมีต้องสิบวันเนี่ย นะครับน้องต้นข้าวก็คือเล่นคืนนี้ นะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนครับก็ ตอนนี้นะครับก็สิบโมงครึ่งละที่ผม ทำการทำคลิปอยู่นะครับ ก็ยังไงนะครับ นะ อ่า วันนี้เล่นกับสุปิยาแบนเหรอครับ สรุปสอนสุพรรณหรือสุสุปิยาแบนครับเดี๋ยวดูให้ชัดๆก่อน เพื่อความชัวร์นะครับ วันที่หก สอนสุพรรณไม่ใช่เหรอครับ สุปิยาแบนเหรอเขาเขาเปลี่ยนเหรอครับ อ่ะโอเค ถ้าอย่างนั้นอ่าสอนสุพรรณน่าจะไม่ว่างแล้วก็ให้อ่าสุปิยาแบนไปแทนเนาะหรือเปล่า นะครับอ่ะโอเคสุปิยาแบนนะครับ อ๋อสอนสุพรรณติดงานอ่าโอเคไม่เป็นไรนะครับก็คือเล่นกับ สุปิยาแบนหรือว่าวงคารามายนะครับอ่ะ บอก ท้ายๆหน่อย นะครับผมอ่ะโอเคนะเผื่อ เอฟ ซี ไม่รู้นะครับ อ่าสรุปวันนี้นะครับที่วัดใหญ่บ้านบ่อนะครับ นะ ก็ น้องต้นข้าวนะครับกับวงสุปิยาแบนนะครับ อ่าได้เล่นให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน นะครับสาม กี่ทุ่มเดี๋ยวนะ สามทุ่มครึ่ง นะครับก็พอประมาณ นะครับอาจจะดึกนิดนึง นะครับสามทุ่มครึ่งนะครับ เพราะว่างานมันมีแค่งานเดียวไม่ไม่ต้องรีบอะไรมาก นะครับถ้าวิ่งสองงานอ่ะก็ ต้องทำเวลา นะครับ อ่ะทุกคนครับก็วันนี้นะครับ ยังไง เอฟ ซี ก็อย่าลืม ไปดูน้องต้นข้าวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ไกล อยู่ต่างจังหวัด ก็รับชมทางไลฟ์สดทางบ้านนะครับก็น่าจะมีช่องของน้องต้นข้าวไปไลฟ์ให้ดูแล้วก็ YouTube ช่องต่างๆที่ตามไปไลฟ์สดให้ดูนะครับ ส่วนท่านไหนที่บ้านอยู่สมุทรสาครอยู่แล้วหรือว่า อยู่เขตกรุงเทพ นะฮะไปรับชมได้นะครับ เมื่อคืนได้คุยกับน้องจีจี้นะครับนะน้องจีจี้ก็บอกว่า น่าจะได้ไปนะ นะครับน่าจะได้ไป หาน้องต้นข้าวในคืนนี้ เพราะว่าสมุทรสาครมันก็ไม่ได้ไกลจาก บ้านน้องจีจี้ที่อยู่นนทบุรีนะครับ ใครอยากเห็นน้องจีจี้นะครับ ก็ขอให้คืนนี้น้องจีจี้ได้ได้ไปหาน้องต้นข้าวนะ นะครับ เมื่อวานน้องจีจี้บอกว่า ช่วงที่น้องต้นข้าวมาอ่านรายการน่ะอยู่ใกล้อยู่ใกล้บ้านน้องมากนะครับ แต่น้องติดเรียนกลับไปไม่ทัน นะครับ กลับไป ดูน้องต้นข้าวไม่ทัน คิดว่าคืนนี้ถ้าน้องจีจี้ได้มา เอฟ ซี น่าจะได้เห็นน้องจีจี้หน้าเวทีนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะนะครับ ใครไม่รู้จักน้องจีจี้นะครับ ก็เพลงสวยจนล้นที่น้องต้นข้าวร้องให้อ่ะ ร้องให้น้องจีจี้อ่ะนั่นแหละ นะครับ อ่าเดี๋ยวนะ เมื่อคืนน้องจีจี้ก็ได้ได้พูดคุยอยู่นะเรื่องเรื่องเรื่องการแต่งตัวนะรู้สึก จะมีการอ่าพูดถึงอะไรการแต่งตัวของน้องอะไรประมาณนี้เนาะ ก็มันเป็นชุดที่แบบ เปิดอกอ่ะเข้าใจไหมทุกคนเขาเรียกไง ครึ่งครึ่งยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะ นะครับ เป็นชุดที่เขาเรียกไงอ่ะ อ่าคล้ายๆเกาะอกอ่ะนะครับ มันเป็น อ่าอีกแนวหนึ่งนะครับ อันนี้อยู่ที่วัยเนาะทุกคนเนาะ นะครับแต่น้องบอกว่า มีคนมีคนพูดเยอะก็เลยน่าจะเปลี่ยนการแต่งตัว นะครับ แต่เห็นว่าน้องน้องจีจี้มีเสื้อของน้องต้นข้าวอยู่ น่าจะใส่เสื้อ คอปก หรือเสื้อเชิ้ตมาหรือเปล่า นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นกางเกงยีนซะใช่ไหม อ่ะ นะครับ ก็แต่งตัวแบบนี้ก็น่ารักดีนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวรอชมนะครับใครอยากดูน้องต้นข้าวคืนนี้ห้ามพลาดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ